สวัสดีค่ะ สวัสดีวันนี้นะแต่ละวันก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ
คลิปค่ะ
เป็นคลิปที่ถ่ายชีวิตถ่ายทุกอย่างเลยค่ะ
ประจำวัน
ที่มีให้ถ่ายการตายตัวหรืออย่างที่พูดเลยนะคะ
ไม่มี
ไม่มีคลิปสไตล์แบบว่าแบบเดียวแบบแนวเดียวมีแต่ทุกแนวใหญ่ส่วนมากก็จะถ่ายแต่ครอบครัวนะคะ
แต่ส่วนค่ะ
ถ่ายแบบครอบครัวค่ะ เพราะว่ามีกันสี่คนนะคะ ส่วนคนอื่นก็ถ่ายปะปนบ้างเช้ามานะคะ
วันนี้ตื่นเช้า
พาน้องไปตลาดแค่ของใช้นะคะ
ซื้อค่ะ
แต่ไปสองคนคือมันก็ไปหยิบเอาของกินนู่นนี่นั่นมาเหลือเงินแค่ยี่สิบประมาณสี่ร้อยกว่าบาทเหลือยี่สิบบาท
ไปบาท
โอ้ยตายพี่น้องเจริญถ่วงโลกมาแล้วจ้าหยอกสองพี่น้องเจริญเติบโตเจริญอาหารไม่ค่อยกินข้าวนะคะ
สองแล้ว ปกติน้อง
ต้องบังคับให้กินถึงจะกินค่ะตลาดไปเจอของโปรดค่ะนางคือชอบกินชูชีมากเลยจัดเลยชูชีเสร็จนะคะ
แต่วันนี้ไปตลาด ค่ะ
ก็จะบอกให้น้องมาพับที่นอนค่ะ สภาพพับออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ เพราะว่ารีบไปดูโทรทัศน์พี่ปอยด้วยนะคะว่าผ้าห่มใหญ่หนูพับไม่ได้นะ
แถมบอก
พับแล้วหนูก็จะทำแบบยับแค่ที่นอนแบบนี้นะ
หนูจะจัดยับ
ส่วนที่นอนแบบเป็นผ้าปูนะคะ ให้หนูพับพี่ปอยพับกับพ่อนะคะ
คือให้ แม่
ก็จะนอนอยู่ห้องครัว ห้องครัวที่อยู่หน้าห้องน้ำค่ะ เพราะว่ามันจะได้ลุกไปเข้าห้องน้ำสะดวกน้องนะคะ
ส่วนหนูกับน้อง
ก็จะนอนห้องแม่ค่ะ ยังไปนอนห้องตัวเองไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องนอนเป็นเพื่อนน้องสายดิ้นสายถีบค่ะ
สองพี่น้อง
มาเจอกันมันก็จะยับจะเยินแบบนี้เลยเย็นนะคะ
เมื่อวานตอน
ป้าหน่อยก็เอาละมุดมาให้ค่ะ
อันนี้ก็เป็น
ต้นละมุดที่ป้าหน่อยปลูกเองอยู่หน้าบ้านก็อยู่หน้าบ้านป้าหน่อยนะคะคือชอบกินละมุดมากเลยค่ะ
ต้นมันค่ะ หนู
ชอบกินตั้งแต่เด็กใหญ่มากเลยนะคะ
ลูกเด็กเลย
จากธรรมชาติเลยค่ะ ปลูกอยู่แถวบ้านไม่สุกนะคะ
แต่มันยัง
ก็คือมันยังแข็งๆอยู่ค่ะ ต้องรอให้มันสุกก่อนนะคะ มันถึงจะกินได้ใหญ่เท่าฝ่ามือหรือว่าฝ่ามือใหญ่กว่าลูกเท่ากันค่ะ
ลูกใหญ่ ประมาณ
กิ่งตัดออกมาสดๆเลยวันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ
จ้า
เพราะว่าพ่อก็ไปงานหนูก็ไปตลาดนะคะ
ส่วนแต่งค่ะ
ก็ไปซื้อของกินมาจากตลาดค่ะ แล้วก็กินง่ายๆ ก็ทำอยู่นะคะ ก็ทอดปลาทูนี่แหละค่ะใหญ่มากเลยนะคะสะใจมากก็คือแม่จ๋าอยากกินข้าวกับปลาทูเลยทอดปลาทูนะคะ
ปลาทูคือตัว ไปเลย
นี่ปลาทูนะคะสองตัวกินหมดไปแล้วหนึ่งตัวปลาทูแล้วคิดฮอดปลาแดกบองเด้อว่าปลาร้าบองนะคะ
เห็นจ้า หรือ
คิดถึงมากฝีมือป้าหน่อยอร่อยมาก คือเอามาเป็นกระปุกนะคะใหญ่เลยค่ะ
ปลูกใหญ่
กินไม่ถึงอาทิตย์หมดแล้วจ้าทั้งพ่อทั้งหนูทั้งแม่นะคะ ชอบกินฝีมือป้าหน่อยทำปลาร้าบองอร่อยมากเลยใครเทียบเท่าค่ะวันนั้นก็คือปลาร้าบองหมดไปแล้วค่ะพ่อไปซื้ออยู่ตลาดคือพ่อกินสามคำกินไม่ถึงสามคำค่ะได้โยนทิ้งมากไม่อร่อยเลยนะคะ
กินมาก ไม่มีค่ะ มากินแล้ว เนื่องจากหวาน
ก็คือไม่อร่อยเท่าของป้าหน่อยเลยค่ะหน่อยก็กำลังไม่สบายอยู่ค่ะ
แต่ช่วงนี้ป้า
ถ้าป้าหน่อยหายนะคะ ก็อาจจะซื้อของมาให้ป้าหน่อยทำนี้เจ้าได้มาแต่ไดนอทำไมมันอร่อยจังมาเล่ากันต่อค่ะ
คือศูนย์ค่ะ มาค่ะ
อันนี้นะคะก็มีหมูทอดด้วยค่ะ หมูทอดร้านนี้อร่อยมากต้องซื้อนะคะไม้ละสิบบาททอดแบบจับข้าวเหนียวนะคะ
ทีไรคือ เสียบไม้
วันนี้หุงข้าวเจ้า แต่ว่าข้าวเหนียวจากเมื่อคืนนะคะ เช้ามาก็เอามาอุ่นไก่ทอดด้วยนะคะส่วนขนมก็กินต่างหากทอดนี้น้องก็อยากกินด้วยนะคะ
ก็มีไก่ค่ะ ไปค่ะ
ก็คือช่วยกันคีบมาถึงบ้านแล้วกินชูชีไม่กี่คำบอกว่าอิ่มแล้วมากพ่อมาแล้วค่ะ
พ่อมาจ้า กินน้อย
วันนี้พ่อก็จะมาแกะแกงจืดนะคะ แต่แม่ก็บอกว่าไม่อร่อยเท่าของพ่อว่าแบบนั้นนะคะ
ก็ทำ
มันแล้วแต่ความชอบค่ะ เดี๋ยวนี้ติดกับข้าวกินแต่ก่อนคือทำกับข้าวไม่เป็นนะคะ
เองค่ะ
ก็ชอบคิดว่ากับข้าวซื้อมันอร่อยกว่า มันก็ไม่ได้อร่อยหรอกค่ะ แต่ทำไม่เป็นมันก็เลยแบบติดทำเฉพาะหนูนะคะหัดทำคลิปก็ทำกับข้าวบ่อยค่ะ
เดี๋ยวนี้
แล้วก็บอกว่ามันอร่อยข้าวแต่ละจานนะคะ
เบิ้ล
สามสี่ จานไปเลยจ้านะคะ
พักไม่ทัน
เมื่อกี้ก็คือมาเฝ้าร้านตอนกลางวันค่ะ มาประมาณแปดโมงนะคะ แต่ว่าก็มาสายอยู่ค่ะ มาประมาณแปดโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ
จนถึง
แล้วก็ปิดร้านค่ะ ทีนี้พอเลิกงานมานะเปิดดูตู้กับข้าวค่ะ
นะคะ
เห็นต้มจับฉ่ายแม่จ๋าว่าเอาแม่ต้มจับฉ่ายมาจากไหน
เลยถาม
ใครเอามาบอกว่าป้าพีชต้มมาให้ค่ะ
แม่ก็บอกว่า
หม้อใหญ่เลยแล้วก็เอามาให้นะคะ
ป้าพิษแบ่ง
ก็ขอขอบคุณป้าพีชมากเลยนะคะ ที่มีน้ำใจเอาต้มจับฉ่ายมาให้ก็เอามาให้แม่ละค่ะ
จะได้ค่ะ
แต่ว่าหนูก็ขอชิมก่อนแล้วกันนะคะ เบิ้ลข้าวไปเลยจ้านะคะ
หิวมากเลยนะ
นี่แหละค่ะ อาการคนกินเยอะนะคะ นี่กินแล้วก็หยุดไม่ได้เลยจ้านะคะ
พอกินเสร็จนะ
แม่ก็เดินออกมาบอกว่าเอาลักกินของแม่ตักมาหมดนะคะ
แต่ไม่ได้ตี
ตักมานิดนึงค่ะเหลือจากนั้นก็ไว้ให้แม่กินไปตลาดไปเลยนะคะ
นี่ค่ะ
ก็มีคนถามอยู่ค่ะว่าแม่เป็นยังไงบ้างยังไงนะคะ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ถามข่าวแม่ก็ขอขอบคุณป้าพิษอีกครั้งนะคะ
แล้วก็ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่มีน้ำใจเอาต้มจับฉ่ายมาให้ค่ะด้วยค่ะ
และคนอื่น
ที่มีน้ำใจมาเยี่ยมหรือเอาของมาฝากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นป้าลาป้าหน่อยอาตู้ต่างๆค่ะ
คือก็
พูดเกือบทุกคลิปเลยค่ะ หรือว่าพูดทุกคลิปเลยนะคะ ถ้ามีใครมามีน้ำใจด้วยนะแม่ตอนนี้ก็อัปเดตแล้วค่ะ
นะคะ
แม่จ๋าก็แบบทำงานบ้านนิดๆหน่อยนะคะ เช่นกวาดบ้านแบบค่อยๆกวาดไปเบาๆแบบนี้ของหนักอะไรยังไม่ได้นะคะ
คือยกค่ะ
และยังไม่ตัดไหมค่ะ ยังไม่ตัดไหมมันก็จะหนักๆหมอก็นัดอยู่นะคะ
และอยู่ค่ะ
ต้องไปหาหมออีกด้วยค่ะ อีกไม่กี่วันขึ้นนะคะ
การดี
อีกไม่กี่เดือนก็ปกติสารตอนนี้ก็สุกแล้วจ้า
เรียนอีแล้ว